พี่ได้กลิ่นอะไรปะ เหม็นมากอะ
อะไรของเธอไม่เห็นได้กลิ่น
ลองดมดูดิ
เนี่ยฉันก็ดมอยู่ไม่เห็นมีอะไร
เนี่ยอี อย่างกับกลิ่นหมาตายอะ จะอ้วกแหวะ แปลกจริงๆนะ ทำไมถึงเหม็นจังอะ อะไรเนี่ยผี ผีหลอก พี่ไม่เห็นมันเหรอ
อะไรของเธอไม่เห็นมีอะไร
มันอยู่ตรงนั้นไง